สวัสดีชาว Topsibian คุณรู้ไหมว่าแต่ละปีมีการผลิตพลาสติกถึง 400 ล้านตัน ลองเดาซิว่ามีพลาสติกเท่าไหร่ที่ไปกองในมหาสมุทร 12 ล้านตันจ้า สุด ในช่วงต้นยุค 1970 มีกลุ่มชาวประมงคิดว่าจะนำยางรถยนต์ 2 ล้านตันไปทิ้งลงทะเล ซึ่งต่างกับขยะอื่นๆที่อยู่ในทะเลตรงที่ชาวประมงไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายสัตว์เลย ตรงข้ามเลยต่างหาก แล้วเป็นไงต่อล่ะ เราจะมาหาคำตอบด้วยกัน อย่าไปไหนนะ ท้องทะเลเคยเป็นถุงขยะ เชื่อไหมว่าสมัยก่อน ก่อนปี 1970 องค์กรใหญ่ๆ หรือกระทั่งหลายๆ ประเทศพากันเอาขยะทิ้งลงก้นมหาสมุทร ทิ้งแบบฟรีๆ สำหรับทุกคนด้วย เช่น จากปี 1919 ถึง 1970 กองทัพบกสหรัฐ เอาอาวุธยุทโธปกรณ์ ระเบิดต่างๆ ไปทิ้งลงทะเลกันหมด ในปี 1968 ปีเดียว มีขยะอุตสาหกรรมที่เป็นวัสดุขุดลอกถึง 38 ล้านตัน ไหนจะน้ำเน่าๆที่มีการปนเปื้อนโลหะหนักอีก 4.5 ล้านตัน ก็ทิ้งมันลงทะเลหมดเลยสิคะ คุณว่านี่แย่แล้วใช่ไหม ยังมีอีกนะ ระหว่างปี 1946 และ 1970 คาดว่ามีภาชนะบรรจุกากกัมมันตภาพรังสีถูกทิ้งลงมหาสมุทรแปซิฟิก ได้ยินแบบนี้แล้วไม่สบายใจเลย แบบนี้เรียกว่าอะไรนะ วัวหายล้อมคอกใช่ไหม ใช่ มนุษย์เราก็เก่งกันเรื่องแบบนี้แหละ ความเสียหายที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมจะมีคนสังเกตเห็นเสมอ เห็นได้ไง เรามีความเคลื่อนไหวของชาวฮิปปี้ยุค 1960 ซึ่งถือว่าโชคดีมาก ในเดือนมกราคม 1969 บ่อน้ำมันยูเนียนในซานตาบาบาราแคลิฟอร์เนียรั่ว จนน้ำมันกว่า 200,000 แกลลอนไหลลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกกว่า 11 วัน เดือนมิถุนายนนั้น น้ำมันและสารเคมีที่ลอยบนผิวน้ำของแม่น้ำคูยาโฮกาในโอไฮโอก็ติดไฟไหม้ไปหมด และภาพภัยพิบัตินั้นถูกเผยแพร่ทั่วประเทศ กระตุ้นให้เกิดความไม่พอใจต่อสภาวะแวดล้อมมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ด้วยเหตุทั้งหมดนี้ในปี 1972 รัฐบาลจึงได้กำหนดข้อจำกัดเกี่ยวกับสิ่งที่สามารถทิ้งลงทะเลได้ ซึ่งหมายความว่าบริษัทที่กำจัดขยะในทะเลจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์กันหน่อย ซึ่งก็สร้างสรรค์กันแท้ และนี่ก็นำพาเรามาสู่ยางรถยนต์เหล่านี้ ยุค 1970 เป็นยุคที่อุตสาหกรรมรถยนต์บูมสุดๆ ทำให้ยางรถยนต์ประมาณ 170 ล้านเส้น ถูกผลิตออกมาแต่ละปี เท่ากับว่าเป็นขยะมหาศาล สมัยนั้นการรีไซเคิลยังไม่เป็นที่นิยม ยางส่วนมากจึงถูกทิ้งลงในบ่อขยะหรือไม่ก็ถูกเผาก่อให้เกิดปัญหาหนัก ที่จริงสมัยนี้มีการผลิตยางรถยนต์เยอะกว่าตอนนั้นอีก แต่เราไม่สับสนว่าจะเอาขยะไปทิ้งที่ไหนดี พวกเราใส่ใจมากขึ้นและรีไซเคิลกันมากขึ้น เพราะยางรถยนต์สามารถนำไปรีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์กว่า 110 ชนิด ยิ่งทำให้งานง่ายขึ้น เช่น ยางกว่า 334 เส้นที่ถูกผลิตแค่ในสหรัฐ 280 เส้นในนั้นก็เป็นขยะไป ดีนะที่มีการรีไซเคิลว่าไหม แต่ในยุค 1970 ไม่มีการรีไซเคิลด้วยซ้ำ พอในปี 1972 มีการเสนอโครงการปะการังเทียมโบวัตที่จะช่วยกำจัดยางรถยนต์ที่ไม่ใช้แล้วนำไปกองรวมกันและช่วยสัตว์ในทะเล ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลย แต่ไอเดียอันชาญฉลาดนี้คืออะไร มันเป็นการสร้างแนวปะการังเทียมด้วยการใช้ยางรถยนต์ใช้แล้วไปวางในทะเลห่างจากชายฝั่งและคอนโดฟอร์ตลอเรเดลซึ่งเป็นตึกระฟ้าชายหาดฟลอริดา1ไมล์ ดูแวบแรกก็แน่ละมันคือการเอายางให้ห่างจากบ่อขยะแต่มันจะไปช่วยสัตว์ทะเลได้ยังไงก่อนถามได้ดีก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าแนวปะการังคืออะไรแนวปะการังคือระบบนิเวศใต้น้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและแนวปะการังก็คืออาณานิคมของโพลิปปะการังที่มาจากการเกาะรวมตัวกันด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตทุกมหาสมุทรมีพวกมันอยู่แต่จำนวนลดลงเหลือเกินทำให้เกิดเป็นแนวคิดสร้างแนวปะการังเทียมดีกว่าใช่ไหมรัฐบาลสหรัฐสนับสนุนความพยายามนี้และอนุมัติโครงการในปี 1974 แนวคิดนี้มีผู้สนใจเยอะอย่างไม่น่าเชื่อมีเรือเอกชนกว่า 100 ลำอาสาร่วมทำยางรถยนต์ไปทิ้งเช่นเดียวกับเรือของนาวิกโยธินสหรัฐชื่อ USS Thrush ดูแล้วอะไรๆก็น่าจะราบรื่นดีนะ เรือแต่ละลำบรรทุกยางหลายพันล้านหมื่นเส้นมีตัวล็อกโลหะเชื่อมยางไว้ด้วยกันทั้งหมดถูกเทลงพื้นมหาสมุทรกินพื้นที่ 36 เอเคอร์ห่างจากชายฝั่งประมาณ 2,100 เมตรความลึกที่ 20 เตรอย่างกู๊ดเยียร์และบริษัทผลิตยางรู้สึกว่างานนี้ต้องมีส่วนร่วมซะหน่อยก็เลยบริจาคยางและอุปกรณ์ในการมัดยางเข้าด้วยกันแต่ยางเส้นอื่นๆส่วนมากมาจากขยะทางกู๊ดเยียร์เขาชอบแนวคิดมากถึงขั้นนำเรือเหาะกู๊ดเยียร์ไปทิ้งยางทาสีทองลงทะเลเพื่อเป็นการเปิดพิธีโครงการนี้เลยจ้าทางบริษัทยังออกข่าวอีกว่ายางรถยนต์นั้นจะเป็นแหล่งอาศัยของปลาและสัตว์น้ำอื่นๆแถมยังกล่าวว่ายางรถยนต์เก่าเป็นวัสดุเหมาะกับปะการังด้วยนะโอเคแบบนี้สาธารณะก็อยากช่วยกันใหญ่สิก็คาดว่ามียางรถยนต์ราว2ล้านเส้นถูกทิ้งลงมหาสมุทรเพื่อให้เกิดเป็นแนวปะการังเทียมออสบอร์นทีนี้พอผ่านไป50ปีกลับไปดูกันซิว่าแนวปะการังเทียมอันสวยงามนี้หน้าตาเป็นยังไง ไม่เหมือนอย่างที่คุยกันไว้นะพี่มันใช่แนวปะการังแน่นะวิสภาพอย่างกับเป็นสุสานยางรถยนต์ใน GTA ประการแรกก็คือไม่มีใครพยายามดูแลสายพ่วงที่เชื่อมยางรถยนต์ซึ่งทำจากเหล็กพอเอาเหล็กไปลงทะเลซึ่งเป็นน้ำเค็มมันก็กัดกร่อนไว้ใช่ไหมสรุปสนิมรับประทาน แม้แนวคิดนี้จะมีความตั้งใจที่ดีในตอนแรกแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือหายนะในยางรถยนต์มีสิ่งมีชีวิตมาอาศัยและเกิดใหม่ก็จริงแต่ยางรถยนต์ถึง2ล้านเส้นที่เอามาติดกันด้วยเชือกไนล่อนและเหล็กก็หลุดออกจากกันกลิ้งไปมาอยู่ใต้พื้นมหาสมุทรที่กินพื้นที่เทียบเท่าสนามฟุตบอล31สนามเลยทีเดียวทำให้ยางเหล่านี้ถูกซัดเข้าฝั่งหลายหมื่นเส้นกระเด็นไปถูกแนวปะการังตามธรรมชาติจนพินาศสันตโร ทำให้ปะการังไม่สามารถเติบโตได้ แถมยังเป็นภัยต่อสัตว์น้ำ ที่สำคัญคือช่วงหลายปีนั้นทางฟลอริดาสภาพอากาศโหดร้ายสุดๆไปอีก พายุทำให้เกิดกระแสน้ำใต้ผิวน้ำพัดให้ยางรถยนต์ปลิวมาชนแนวปะการังตามธรรมชาติที่มีอยู่แล้วอีก เรียกได้ว่าไม่สร้างสรรค์และยังทำลาย สรุปคือนอกจากโครงการสร้างถิ่นอาศัยให้สัตว์น้ำจะล้มเหลวไม่เป็นท่าแล้ว ยังทำลายถิ่นอาศัยที่พวกมันมีอยู่แล้วด้วย เฮ้ย แต่หายนะยังไม่หมดแค่นี้ ในปี 1995 มีเฮอริเคนโอปอ ซึ่งเป็นเฮอริเคนขนาดใหญ่พละกำลังรุนแรง ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างหนักทางชายฝั่งอ่าวตอนเหนือของสหรัฐอเมริกา พัดยางรถยนต์กว่า 1,000 เส้นขึ้นชายบกทางด้ามกระทะของฟลอริดา ซึ่งก็คือทางตะวันตกของเพนซาโกลา จากนั้น 3 ปีต่อมาในปี 1998 เกิดเฮอริเคนบอนนี่ พัดยางรถยนต์อีกหลายพันเส้นขึ้นชายหาดทางนอร์ทแคโรไลนา อุ้ย ยางรถยนต์พวกนี้มันกินพื้นที่ทะเลไปเยอะจริงๆ แน่นอนว่ายางรถยนต์ที่กลิ้งกลิ้งเด้งๆไปมาพวกนี้ ช่วยกันทำลายแนวปะการังตามธรรมชาติไปมาก และยิ่งแสดงให้เห็นว่ายังไงมันก็ไม่มีวันกลายเป็นแนวปะการังเทียมได้ ไม่มีทาง ไม่มีใครอยากได้บ้านเด้งดึง แม้แต่เจ้าปลาหน้าแปลกใต้ทะเล ฉะนั้นทางออกเดียวสำหรับหายนะนี่ก็คือต้องเอายางทั้งหมดออกมาจากพื้นทะเลให้ได้ ฉันรู้นะว่านายคิดอะไรบีหนึ่ง งานนี้งานใหญ่หลวงชะมัด การเอายางรถยนต์ไปทิ้งลงทะเลก็หนักแล้ว ใช้งบเยอะด้วย แต่ถ้าให้ไปงมขึ้นมาเนี่ย ใช้ความพยายามและเงินมหาศาลเหลือเกินจริงๆ จึงไม่แปลกที่ไม่มีใครอยากทำ โชคดีที่ในปี 2001 ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งจากมหาวิทยาลัยโนวาเซาท์อีสเทิร์นได้รับงบ 30,000 ดอลลาร์จากหน่วยงานรักษามหาสมุทรและชั้นบรรยากาศ เพื่อมาทำงานทำความสะอาดพื้นมหาสมุทรนี้ เทียบกับปัจจุบันก็เท่ากับเงินประมาณ 50,000 ดอลลาร์ ก็ไม่ได้มากเนอะ งบกำจัดยางรถยนต์ตกเส้นละ 17 ดอลลาร์ ศาสตราจารย์ก็จะจำกัดได้แค่ 1,600 เส้นเท่านั้น ถือว่าน้อยเหลือเกินถ้าเทียบกับยาง 2 ล้านเส้น โครงการไม่ได้ไปต่อเพราะพอคำนวณแล้ว หากจะกำจัดยางออกมาเกลี้ยงมหาสมุทรจะต้องใช้งบประมาณราว 40 ล้านถึง 100 ล้านดอลลาร์ เป็นเงินมหาศาลเลยล่ะ ก็เลยเงียบไปจนถึงปี 2007 ถึงมีการเก็บกวาดกันใหม่ รอบนี้กองทัพบกมาช่วยด้วยนะ ก็นะ เขตปกครองโบเวิร์ดก็ต้องเอายางรถยนต์ออกมา ทีมดำน้ำของกองทัพบกก็ต้องอบรมกันจริงจัง ช่างเหมาะเจาะอะไรเช่นนี้ ทางรัฐบาลรัฐฟลอริดาให้งบประมาณ 2 ล้านดอลลาร์ เพื่อใช้ในการเคลื่อนย้ายและรีไซเคิลยางเหล่านั้นเมื่อถูกนำขึ้นฝั่งมาแล้ว คาดว่าโครงการนี้อาจกินเวลา 2-3 ปี ซึ่งพวกเขาก็เข้าใจว่าไทม์ไลน์นี้ไม่พอสำหรับการกำจัดยาง 2 ล้านเส้นหรอก แต่อย่างน้อยก็ช่วยบรรเทาความเสียหายอันยิ่งใหญ่มหาศาลที่ทำให้แนวปะการังเสียหายได้บ้าง ปีนั้นนักดำน้ำของกองทัพสามารถขนยางขึ้นฝั่งได้ 10,000 เส้น ต่อมาในปี 2008 ได้อีกเกือบ 44,000 เส้น รัฐบาลฟลอริดาถูกบีบให้จ่าย 140,000 ดอลลาร์เพื่อเก็บกวาดต่อจากนั้น ซึ่งเทียบเป็นเงินปัจจุบันก็ประมาณ 200,000 ดอลลาร์ ในปี 2009 จากเดือนกรกฎาคม นักดำน้ำจากกองทัพบกและกองทัพเรือพบยางประมาณ 300,000 เส้นตามแนวปะการังธรรมชาติ ก็เลยรีบเก็บยางขึ้นเรือแบรนดี้สเตชันทันที แค่วันแรกวันเดียวก็เก็บยางได้แล้วถึง 1,400 เส้น พอทางกองทัพสั่งให้หยุดภารกิจนี้ก็เก็บยางออกไปได้แล้วถึง 72,000 เส้น ฝีมือทหารบกทหารเรือและทางชายฝั่ง แต่ แม้จะทุ่มเทกันไปมากขนาดนี้ ก็ยังเหลือยางอีกกว่า 95% ที่จะต้องเก็บ จะทำยังไงไหว แต่โชคดีที่เขาทำไหวกัน ระหว่างปี 2016 ถึง 2019 รัฐบาลฟลอริดาก็จัดสรรงบมา 4.3 ล้านดอลลาร์ โดยมีองค์กรนักประดาน้ำอุตสาหกรรมมาช่วย และเก็บยางออกมาได้ถึงสัปดาห์ละ 2,000 ถึง 5,000 เส้น ใช้ได้เลยนะแบบนี้ พอสิ้นสุดสัญญาปรากฏว่าได้เคลื่อนย้ายยางออกมาแล้วถึง 250,000 เส้น งานนี้ยิ่งใหญ่และจริงจังมาก แต่ก็ยังมียางอีก 2 ใน 3 ที่รอให้ไปงมอยู่ ทีนี้ทางการรัฐฟลอริดาก็อยู่ไม่สุขกันแล้วล่ะ เสียเงินไปอย่างเยอะ 2 ปีต่อมาในปี 2021 มีทางออกที่ประหยัดงบกว่าเข้ามาเคาะประตู บริษัทเสื้อผ้าชื่อ Flow Ocean ได้ประกาศว่าพวกเขามีแผนจะเก็บยางที่เหลือในพื้นที่ 34 เอเคอร์ไปทางเหนือของพื้นที่ที่เอายางไปทิ้ง สิ่งนี้ทำให้ทางออกนี้ราคาประหยัดกว่าเดิมก็คือ ส่วนหนึ่งจะได้ทุนคืนจากการทำกำไลข้อมือที่ทำจากยางรถยนต์ที่พวกเขาเอาไปรีไซเคิลด้วยราคาชิ้นละ 29 ดอลลาร์ เป็นไอเดียที่ดีนะ ก่อนปี 2022 คาดว่ามียางรถยนต์เหลือเพียง 500,000 เส้นให้กำจัด ก็เท่ากับ 25% ของทั้งหมด ว้าว พอเทียบกับทางเลือกอื่นที่เคยทำมาก็ถือว่าใช้ทุนสูงพอตัว เพราะการเก็บยางรถยนต์ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อนหน้า จะเทียบเงินกันตรงๆแบบนั้นก็ไม่ค่อยแฟร์นะว่าไหม เช่นจำบริษัทกู๊ดเยียร์ที่ผลิตยางได้ไหม ตอนนั้นรีบเอายางมาให้เลยฟรีๆ พอได้ยินว่ามีคนจะเอายางรถยนต์ออกจากบ่อขยะไปทิ้งทะเล แต่พออะไรไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจก็ไม่มีใครได้ข่าวจากทางกู๊ดเยียร์อีกเลย แปลว่าพวกเขาคงแค่อยากฝากขยะไปทิ้งตอนที่ได้โอกาสพอดีแค่นั้นแหละ ว่าแต่จะเอายางรถยนต์ตั้ง2 ล้านเส้นไปทิ้งทะเลทำไมตั้งแต่แรก เพราะมันเป็นเรื่องที่สามารถหาคำตอบได้จากการทดสอบกับยางกี่พันเส้นก่อน ถ้าไม่ได้ผลก็ยินดีด้วย ถือว่าป้องกันหายนะครั้งใหญ่ได้ แต่เรารู้ได้แล้วว่าสิ่งที่เกิดมันไม่ใช่แบบนั้น คุณคิดยังไงกับเรื่องทั้งหมดนี้ล่ะ คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะ ทีนี้การทิ้งยางรถยนต์ 2 ล้านเส้นลงทะเลไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่ยังมีโครงการแนวปะการังที่พังอีกมาก เกิดเหตุอย่างเดียวกันในช่วงยุคปี 1980 ในฝรั่งเศสที่องค์กรชาวฝรั่งเศสหลายแห่งทำการทดลองจนมียางรถยนต์ 25,000 เส้น ถูกทิ้งลงทะเลสวยน้ำใสแห่งเมดิเตอร์เนีย เพื่อสร้างถิ่นอาศัยให้แก่สัตว์น้ำทางชายฝั่งฝรั่งเศส วิสัยทัศน์ในตอนแรกของหน่วยงานท้องถิ่นของฝรั่งเศสและชาวประมงในยุคนั้นคือ ให้ยางรถยนต์เป็นถิ่นอาศัยของปะการังและสัตว์น้ำอื่นๆ ในเขตอนุรักษ์ที่ไม่มีการประมง แต่ในปี 2005 มีการศึกษาโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนีส แสดงให้เห็นว่ายางพวกนี้ปล่อยสารพิษสู่สิ่งแวดล้อม รวมถึงโลหะหนัก ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตมนุษย์ด้วย ในฝรั่งเศสแนวคิดแนวปะการังยางรถยนต์ได้รับการทดลองเพียง1ครั้งแต่นักวิชาการท้องถิ่นที่ร่วมปฏิบัติการเก็บยางบอกว่าหน่วยงานในประเทศอื่นๆโดยเฉพาะในสหรัฐพยายามแนวคิดที่มันพังไม่เป็นท่านี้อีกนั่นแหละหน่วยงานต่างๆกังวลว่ายางรถยนต์จะเสื่อมสภาพกว่าเดิมหลังจมสู่ก้นทะเลได้เกือบ40ปีแถมยังสามารถย่อยสลายเป็นชิ้นส่วนเล็กๆซึ่งเป็นภัยต่อหญ้าทะเลใกล้ๆอีกด้วยหน่วยงานของฝรั่งเศสเขารีบลงมือนะในปี 2015 ภารกิจแรกคือกำจัดยาง 2,500 เส้นแต่มีผลเสียอยู่หนึ่งในนั้นคือทีมนักประดาน้ำหายางใต้ทะเลไม่ค่อยเจอเพราะทรายสีขาวละเอียดบนชายหาดแต่นอกเหนือจากนั้นโครงการถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างมากเพราะยางส่วนมากถูกหิ้วออกจากทะเลแล้วทางการฝรั่งเศสใช้เงินไปประมาณ1ล้านยูโรบริษัทของยางฝรั่งเศสชื่อว่ามิชลินที่มีส่วนร่วมในตอนแรกก็ได้ช่วยออกเงินมา 200,000 ยูโรด้วยพอนำมาคำนวณแล้วก็เท่ากับยางเส้นละ40ยูโรหรือประมาณ52ดอลลาร์ฉันว่าก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ แนวปะการังเทียม แม้โครงการแนวปะการังออสบอร์นและริเวอร์ของฝรั่งเศสจะพังยับแต่ไม่ได้แปลว่าควรเทแนวคิดแนวปะการังเทียมนะจ๊ะตรงข้ามเลยล่ะแนวปะการังยางรถยนต์นี้ไม่ work แน่ๆแต่มีแบบอื่นที่มีมาสักพักและได้ผลดีด้วยตัวอย่างเช่นแนวปะการังเรดเบิร์ด หน้าต่างและประตูเป็นจุดสำคัญของรถไฟใต้ดินให้คนเข้าออกและเห็นว่ารถไปถึงไหนแล้วแต่กลายเป็นว่าเหมาะกับปลาด้วยเหมือนกันเรดเบิร์ดที่อยู่ทางนอกชายฝั่งชายหาดสลอเทอร์รัฐเดลาแวร์ตั้งชื่อตามรถไฟใต้ดินนิวยอร์กชื่อเรดเบิร์ดที่โดนปลดประจำการโดดเด่นด้วยสีแดงนี่แหละตัวสร้างแนวปะการังแนวปะการังจะดูเป็นรูปเป็นร่างในปี 1996 และเติบโตอย่างมากในปี 2001 เมื่อมหานครนิวยอร์กบริจาคตู้รถไฟใต้ดินกว่า 600 ตู้ให้รัฐเดลาแวร์ ตู้รถไฟเก่าๆถูกทิ้งลงใต้ทะเลเมื่อเวลาผ่านไปจะได้กลายเป็นแนวปะการังเทียมแต่ก่อนจะถูกนำไปทิ้งลงทะเลพวกกระจกยางซีลและป้ายต่างๆจะถูกชำแหละออกก่อนรวมถึงล้อและผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมอย่างน้ำมันและจาระบีทำให้น้ำไหลผ่านตัวรถได้ทำให้โครงการนี้ต่างจากยางรถยนต์2ล้านเส้นตรงที่มันปังมากแต่ต้องมอบมงให้กับแนวปะการังใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมานั่นก็คืออนุสรณ์เทพเนปจูนตั้งอยู่ประมาณ5กิโลเมตรจากชายฝั่งหาดบิสเคนรัฐไมอามีลึกจากผิวน้ำ12เมตรมีหินถนนมีรั้วมีซากประดับสวยงามออกแบบโดยศิลปินชาวฟลอริดาชื่อคิมแบรนเดลด้วยจุดประสงค์ที่แปลกๆนิดนึงเขาเห็นว่าที่นี่เป็นจุดที่สามารถนำอัฐิคนกว่า 125,000 คนมาไว้ได้นั่นแหละเรียกว่าเป็นเมืองผีก็ไม่ผิดโอเคทีนี้อัฐิมนุษย์จะถูกนำมาเทปูนทับเป็นอนุสรณ์และวางไว้ภายในสุสานใต้น้ำที่นักประดาน้ำสามารถดำน้ำลงไปเยี่ยมหาคนที่ตนรักได้คุณเคยสงสัยใช่ไหมว่าเขาทำยังไงก็คือเวลามีคนเสียชีวิตอัฐิจะถูกนำมาผสมกับปูนที่ค่ากรดด่างเป็นกลางจึงไม่ส่งผลต่อหน้าน้ำอย่างปูนซีเมนต์ปกติศิลปะแนวปะการังนี้มีขนาด1เอเคอร์เสาแต่ละต้นหนักประมาณ5ตันด้วยเหตุนี้จึงสามารถทนทานต่อพายุมาได้ถึง100ปี ว้าว แม้ตอนแรกคาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในเวลา 10 กว่าปี แต่พอทำจริงๆใช้เวลาแค่ 6 ปี ไม่รู้ว่าตอนนี้มีอัฐิมนุษย์อยู่ใต้น้ำนั้นเท่าไหร่ แต่คาดว่าน่าจะเกือบ 1,500 ซากที่อยู่ในอนุสรณ์ปูนที่มีน้ำหนัก 250 กิโลกรัมถึง 2,500 กิโลกรัม แบบนี้คงอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหนแล้วล่ะ แนวปะการังนี้ถูกใช้งานครั้งแรกเป็นที่เก็บอัฐิของศพที่ญาติไม่เหลียวแล เช่นอันแรกเลยที่มาทำใต้ทะเล ทำเป็นรูปปลาดาวเป็นอัฐิของแดเนียลเรสเตรโป ชายหนุ่มที่ประสบอุบัติเหตุจากปืนเมื่ออายุ 13 ปี แม้ว่าแพทย์ไม่ได้ให้ความหวังในการฟื้นตัว แต่ครอบครัวก็อดทนต่อและแดเนียลก็หายดี สามารถเดินและพูดได้อีกครั้ง 10 ปีต่อมาเขาเสียชีวิต ครอบครัวเขาซื้อพื้นที่แนวปะการังเนปจูนทั้งแถวที่ใช้เก็บอัฐิได้อีก 13 คน คุณนายเรสเตรโปได้ผสมอัฐิของแดเนียลกับปูนเพื่อนำแดเนียลลงมาไว้ที่นี่ กว่า 15 ปีต่อมามีสัตว์ทะเลกว่า 140 สปีชีส์ที่มาอาศัยอยู่ที่แนวปะการังนี้ ถ้าคุณอยากลองไปที่นี่ก็ใช้เรือของตัวเองเข้าไปได้เลย หรือจองเรือที่พาไปดำน้ำประจำก็ได้ แต่ถ้าคิดว่าจะใช้ที่นี่เป็นพักผ่อนของคนที่คุณรักหรือของคุณเอง บอกเลยว่าไม่ใช่ถูกๆ ขนาดล็อตที่ถูกที่สุดยังราคาปาไป 13,000 ดอลลาร์แล้วเลย และอาจราคาพุ่งถึง 85,000 ดอลลาร์ แล้วแต่ดีไซน์ด้วย แม่เจ้าไหนจะค่าเผาศพอีกปาไปแล้ว 5,000 ดอลลาร์โดยเฉลี่ย คุณได้เห็นแนวปะการังเทียมแปลกๆมาแล้ว ทีนี้มาดูแบบครีเอทีฟกันบ้าง เรียกว่า Reef Ball เป็นสิ่งก่อสร้างที่ออกแบบมาเพื่อเลียนแบบแนวปะการังและสร้างแหล่งอาศัยให้สัตว์ทะเล ออกแบบโดยชายผู้มีนามว่าทอดบาร์เบอร์ในปี 1993 บาร์เบอร์รักการดำน้ำมาก เขาเห็นการเสื่อมถอยของแนวปะการังตามธรรมชาติ ฉันว่าเขาน่าจะรู้จักแนวปะการังออสบอลเละๆนั่นดี เขาก็เลยทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยฟื้นฟูแนวปะการังที่เสื่อมเสียนั่นเอง เชื่อไหมว่าการปรับใช้แนวคิดนี้ต้องย้อนกลับไปถึง 250 ปีก่อนคริสตกาล เมื่อชาวคาร์ทาชเนียนโบราณใช้ปะการังหินเพื่อป้องกันศัตรูจากการบุกทางทะเล แต่ไม่ว่านั่นจะสร้างไว้ทำไม ที่แน่ๆคือนี่คือแหล่งอาศัยแสนสุขสบายของสัตว์ทะเล Reef Ball มีทุกรูปร่างและขนาดตั้งแต่ 14 กิโลกรัมไปจนถึงหลายพันกิโลกรัม ไม่ใช่เล็กๆนะคะ ส่วนมากจะมีรูที่เชื่อมถึงกันเพื่อช่วยเป็นช่องทางให้สัตว์ทะเลเข้าถึงได้ง่าย แม้เราอาจจะเจอ Reef Ball เกือบทุกที่ในมหาสมุทร แต่พวกนี้จะได้ผลดีเป็นพิเศษตามกำแพงกันคลื่น ใต้ท่าเรือ หรือที่ไหนก็ได้ที่มีแนวปะการังเสื่อมโทรมหนักๆ ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งคือพวกมันอยู่ได้อีกนาน ประมาณ 500 ปี คุณอาจสงสัยว่าทำไมต้องนานขนาดนั้น ก็คือว่าอย่างแรกมันเป็นปูนที่เป็นมิตรต่อท้องทะเล แปลว่ามีค่า pH คล้ายกับน้ำเค็มอยู่ที่ประมาณ 8.3 ส่วนปูนทั่วไปอยู่ที่ 12 pH อีกอย่างคือมีแนวปะการังตามธรรมชาติปกป้องรอบ Reef Ball ทำให้พวกมันยิ่งอยู่ได้นานเป็นพิเศษ สัตว์ป่าและธรรมชาติก็ต้องการการใส่ใจและการดูแลเหมือนทุกอย่าง ซึ่ง Reef Ball ก็จัดให้สำหรับสัตว์ทะเล ที่จริง Reef Ball พบได้แทบทุกที่ตามแนวชายฝั่งของสหรัฐ พบได้ทุกทวีป กระทั่งแอนตาร์กติกา และอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมหลากหลายอย่างมหาสมุทรเขตร้อน แนวปะการังน้ำลึก อ่าวตื้นๆ และทะเลสาบน้ำจืดในสวิตเซอร์แลนด์และรัฐเทนเนสซี แอริโซนายังมี นี่แหละสิ่งที่จะเกิดเมื่อนายไม่เอายางรถยนต์ 2 ล้านเส้นไปทิ้งทะเล เรือ USS Oriskany ก็เช่นกัน อนุสรณ์สถานเนปจูนอาจเป็นแนวปะการังเทียมที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่ USS Oriskany เป็นแนวปะการังที่จมที่ใหญ่ที่สุดจริงๆ เห็นความต่างใช่ไหม ถ้าคุณนั่งเรือออกจากเพนซาโกลาพาสของฟลอริดามาทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 42 กิโลเมตร ก็จะพบว่าตัวคุณลอยอยู่เหนือแนวปะการังเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ข้างใต้จุดที่เงียบเหงาที่มีทุ่นสีสดเป็นเครื่องหมายอยู่นั้น มีเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Oriskany ซึ่งมันน่าเกรงขามนัก สมัยยังลอยอยู่เหนือผิวน้ำ Oriskany ได้ฉายาว่า Mighty O หรือผู้ยิ่งใหญ่ เรือลำนี้เริ่มต่ออย่างเป็นทางการณอู่ต่อเรือนิวยอร์กเมื่อปี 1944 ณ ตอนที่ต่อเรือเสร็จ เรือบรรทุกเครื่องบินชั้น XS ลำนี้มีน้ำหนัก 30,800 ตัน และมีความยาว 278 เมตร เรือลำนี้ตั้งชื่อตามศึกโอริสคานีในปี 1777 ระหว่างช่วงปฏิวัติในอเมริกา และถูกนำมาใช้เมื่อ 13 ตุลาคม 1945 หลังใช้งานได้ 25 ปีก็ถูกปลดประจำการในปี 1976 เรือบรรทุกเครื่องบินนี้ถูกกองทัพเรือเคลมคืนในปี 1997 หลังถูกขายซากในปี 1995 มีการตัดสินใจให้มันลงไปนอนก้นมหาสมุทรเพื่อเป็นเกียรติแก่เหล่าทหารที่เคยรับใช้ชาติไปกับมัน มีการเตรียมจมเรืออย่างละเอียด เช่น ถอดอุปกรณ์ใดๆที่อาจเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมใต้น้ำ รวมถึงแกะฉนวนและสายไฟ ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อนักสำรวจและนักดำน้ำ พอจะเดาออกไหมว่าการจะจมเรือลำนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ไม่ใช้งบสิ ใช่ไหม เปล่าจ้า งบจมเรืออยู่ที่ 20 ล้านดอลลาร์เลยล่ะ เฮ้ย ใช้เวลาประมาณ 3 ปีในการเตรียมยักษ์ใหญ่ให้จมทะเล ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ในที่สุดหลังมันผ่านสมรภูมิมา 7 ครั้ง ทั้งในเกาหลีและเวียดนาม โอริสคานีก็เปลี่ยนสถานะจากเรือรบของสหรัฐ เป็นพิศวงใต้น้ำเมื่อมันถูกจมลงในเดือนพฤษภาคม 2006 ใช้เวลาทั้งหมด 36 นาที กว่าจะจมลงไปที่ความลึก 65 เมตร ปัจจุบันมีปลาและสัตว์ทะเลอย่างน้อย 40 ชนิดที่อาศัยอยู่ในเรือลำนี้ ทั้งปลาเขตร้อนขนาดเล็ก ปลาขนาดใหญ่ ปลาทะเลน้ำลึก ปลากระเบน และฉลามหลายชนิดเช่น ฉลามหัวค้อน ฉลามหัวบาตร ฉลามวาฬ ด้วยเหตุนี้เองมันจึงถูกเรียกอย่างเอ็นดูว่า The Great Barrier Reef อย่างไรก็ตามด้วยตำแหน่งความลึกและขนาดทำให้ซากเรือนี้สงวนไว้สำหรับนักดำน้ำที่เชี่ยวชาญแล้วเท่านั้น มันเลยได้ฉายาที่ 3 ว่าความเสี่ยงครั้งใหญ่ ไม่เหมาะสำหรับคนใจเสาะ นักดำน้ำหลายคนได้ list มันไว้ในตำแหน่งดำน้ำของตัวเองแล้ว ทางชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของฟลอริดา มีหลายบริษัทที่จะพาคุณไปดูซากเรือโอริสคานีแต่ถ้าคิดจะลงไปคุณต้องมีเอกสารเฉพาะมากๆ บริการดำน้ำส่วนมากจะมีแจ้งไว้ที่หน้าเว็บไซต์ แต่โปรดทราบว่าคุณต้องถามล่วงหน้าว่ามีข้อกำหนดส่วนบุคคลว่าอะไรบ้าง หากคุณตัดสินใจจะไปชมซากเรืออับปางอันงดงามนี้ วิดีโอของเราใกล้จบลงแล้ว คุณคิดยังไงบ้างกับแนวปะการังใต้ทะเล บางอันกลายเป็นหายนะ บางอันกลายเป็นส่วนหนึ่งของท้องทะเล แต่ทั้งหมดดูจะมีจุดประสงค์เบื้องหลังแปลกๆ ยกเว้น reef ball อันนั้นฉันชอบ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอและคอมเมนต์ด้วยนะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ